อันนี้มา ดีมาก
ระวังค่ะสารวัตร
เฮ้ย ล้อเล่น มาดิ
ลูกแมว แมว
พี่จอบ ฮะพี่เขาดูทำไงให้มันนิ่งๆสักแป๊บนึงเอาอะไร ตะปูตอกอะไรเงี้ยได้ไหม
บอกกับขา
มา
พี่เพชรนั่งก่อนสิคะ พี่เพชรจะไปไหนล่ะคะ
โอ้อะไรเนี่ยทำเป็นหรือเปล่าฮะ ไม่เคยทำไม่คล่องเลยอ่ะดูมันมากกว่านะ
ไม่คล่องเลย
ไม่คล่องเลยนี่ดูนี่ผมทำงี้ นะแบบเมื่อกี้โอเคปึ๊บดึง
4 3 2
ทำความสะอาดเนี่ยมันต้องแบบนี้ นี่แบบนี้ นี่ขัดพื้นมันต้องแบบนี้
แต่เบนยิ้มอยู่นะ หนูทำหน้าไงนะในบทอะ เขินหรือว่างง
ช่องนี้ดีกว่าน้อง
ร้อนมาขยับรถหน่อยไม่ไหวว่ะ
น้องเอามาใส่ในฉาก
อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
เขินไม่ค่อยสู้ตาเท่าไหร่